ร่ำลือใบ้แม่น ชาวบ้านเจออยู่หลังวัด จุดธูปไหว้เขียนตัวเลขหย่อนรูหวังรวยหวย ชาวบ้านทำพิธีขอตัวเลขพญาบึ้งหลังเจอขุดรูอยู่หลังวัด นำดอกไม้ธูปเทียนกราบไหว้ตามความเชื่อก่อนหย่อนกระดาษเขียนตัวเลขใส่ลงรู แล้วรอให้ดันตัวเลขเสี่ยงทายออกมา วันที่ 30 กันยายน 2564 ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศก่อนวันหวยออก ชาวบ้านสายเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคตามหาตัวเลขเอามาซื้อลอตเตอรี่ หวังถูกรางวัลปลดหนี้ปลดสิน ช่วงโรคโควิดระบาดหนักทำชีวิตทำมาหากินยากลำบาก โดยวันนี้บริเวณด้านหลังโบสถ์ราชศรัทธา ตำบลบางระกำ อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง ชาวบ้านนำดอกไม้ธูปเทียนมาทำพิธีไหว้ตามความเชื่อในการขอโชคลาภพญาบึ้ง ซึ่งมีเสียงร่ำลือในการใบ้ตัวเลขแม่นยำ เพื่อนำไปเสี่ยงดวง หลังมีชาวบ้านไปพบว่าพญาบึ้งได้ขุดรูขนาดใหญ่อยู่ที่บริเวณด้านหลังวัด จึงไม่พลาดที่จะนำดอกไม้ธูปเทียนเข้ากราบไหว้ขอโชคลาภ สำหรับวิธีขอโชคพญาบึ้งนั้นจะนำกระดาษเขียนตัวเลขหย่อนลงไปในรูพญาบึ้ง จากนั้นก็เฝ้ารอให้พญาบึ้งดันกระดาษที่เขียนตัวเลขเสี่ยงทายออกมาจากรู ซึ่งวันนี้พบเป็นตัวเลขเสี่ยงทาย 302 85 ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสด .co.th ค่ะ